สวัสดีครับน้านาย family ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดี แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวน้านายจะพา ท่านผู้ชม ไปชมการยกช้างครับ ยกช้างครับ ช้างเป็นอะไรถึงยกครับ ช้างเป็นอะไรถึงยกนะอ้าวเดี๋ยวไปดูกันครับผม เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปชมกันครับผม แล้ว รถเครนตั้งแล้วครับผม ยกช้างสามตัวครับ ยกเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะครับผม นี่ ยกไปจัด สวนนะครับจัด ข้างในพิพิธภัณฑ์ช้างนะครับผม ข้างในก็จะเป็นการจัด เป็นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องช้างนะครับผม นะ จะเป็นยังไงบ้างนะครับข้างในตอนนี้ ก็ทางทีมงานนะครับนายช่าง ก็กำลังดำเนินการทุกวันครับผม ปฏิบัติงานทุกวันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของช้าง ที่เป็นการคล้องช้างนะครับ ไล่จับช้างป่านะไล่จับช้างป่านะครับจัดแสดงข้างในนะครับ แล้วดูข้างหลังช้างนี่ก็จะเป็น มี พรมนะครับข้างบนน่าจะเป็น หนังประกำ อ่ะ นี่ฮะ เป็นรูปปั้นนะครับรูปปั้นช้าง เท่าตัวจริงนะครับ เล็กกว่าตัวจริง นิดนึงครับเล็กกว่าตัวจริงเนี่ยตัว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 จริงนะฮะช้างก็จะตัวใหญ่กว่านี้นะ อันนี้ถ้าเปรียบเหมือนกับถ้าเท่าน้องไอด้านะครับน้องไลมอน น้องจุ๊บแจงนะ เดี๋ยวก็จะทำการยกเข้าไปข้างในนะครับ แต่ว่า จะเอาเข้าไม่ได้ครับช้างตัวใหญ่กว่าประตูนะครับ นี่เป็นช้างต่อครับช้างต่อแน่นอนเนาะ ช้างต่อกำลังวิ่งไล่จับช้างป่าครับวิ่งคลองช้างป่านะ เดี๋ยวจะยกช้างขึ้นแล้วนะครับผม นี่ เครนใหญ่เลยครับเครนใหญ่ยกเลย แม่มอสขนร่วงหมดแล้ว ช้างแม่มอสขนร่วงหมดแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรลูกเฮ้ออะไรอู้รถเครนหนูชอบชอบ ชอบ ชอบชอบ นี่ นี่ไปแล้วช้างไปแล้ว อ่าไปแล้วยกแล้วยกแล้ว ช้างลอยช้างลอยแล้วช้างลอยแล้ว นี่ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเอาเข้าไปอยู่ในอาคารพิพิธภัณฑ์เด้อ ช้างเหาะช้างเหาะโอ้โหนี่คือช้างเหาะช้างลอยได้ครับช้างลอยได้ลอยได้ครับพี่น้องครับโอ้โหเคยเห็นช้างลอยได้ไหม ช้างเหาะครับช้างเหาะ อ่ายกข้ามกำแพงครับยกข้ามกำแพง อ่าไปจัดแสดงด้านในเนี่ย นะครับ ประตูเล็กเกินครับช้างเข้าไม่ได้ก็ต้องจ้างรถเครน จ้างรถเครนมา มายกขึ้นเลยครับลอยเลยลอย ไปแล้วหายแล้ว ประตูเล็กเกินครับนี่ประตู ประตูเล็กเกินช้างเข้าไม่ได้ โอ้ช้างเข้าได้อยู่แต่แต่ข้างในเขาจัดสวนไว้แล้วครับช้างเข้าไปก็สวนพังก็เลยต้องใช้ลอยเอา เครนยกขึ้นเอา อีกตัวนึงอีกตัวหนึ่ง วันนี้พามาชมช้างเหาะครับ ดูตัวใกล้ๆใกล้ๆ โอ้ตาทำ ตาทำไมเศร้าๆจังเลย โอ้ไฟเบอร์ ตาเศร้าๆตาเศร้าๆตาวิ่งแบบไม่เต็มใจวิ่งไล่ ใจ <laughs> ช้างแม่มอสของเราขนร่วงหมดแล้วครับผม ตากแดดตากลมตากฝนนะครับนานหลายปี ขนร่วงหมดแล้ว เหลืออีกสองตัวตัวนึงด้วยน่าจะเป็นน่าจะเป็นช้างป่านะฮะ ตัวเล็กจะเป็นช้างป่านะอันนี้เป็นช้างต่อนะครับช้างต่อก็คือ จะมีควานกับมะช้างนะครับอยู่หลังแล้วก็ อาจจะไล่ต้อนนะครับไล่คล้องช้างป่านะครับช้างที่ไม่มี อ่า อ่าไม่มีพรมนะครับไม่มีอะไรปูหลังนะ อันนี้จะมีที่ปูหลังด้วยใช่ไหม นี่ที่ปูหลังนะครับก็จะใส่หนังประกำนะ ส่วนที่ไม่มีก็จะเป็นช้างป่านะครับรูปปั้น กำลังวิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่งหนี สมัยก่อนก็ ก็จะคล้องช้างป่าด้วยการใช้ช้างนะครับขึ้นช้างขี่ช้างแล้วก็วิ่งต้อนไล่จับกันในป่าเลยนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะจับช้างตัวเล็ก ช้างตัวที่ตัวเล็กกว่าช้างต่อนะครับถ้า ช้างต่อ กับช้างป่าตัวเท่ากันนี่อาจจะต่อสู้กันได้นะครับ ดังนั้นก็จะเลือกเอาช้างตัวที่เล็กกว่านะครับ ตัวที่สองครับ แมมมอสของเราก็ยังยืนรอนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป ถ่ายภาพคู่กับพี่มอสของเรานะฮะนี่ ดูพี่มอสงางอนนะ พี่มอสพี่มอส พี่มอสงางอนผมยาวขนยาว เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม
แล้วเราหาตัวท้องยัง ไม่ถึงแล้วเหรอ ตัวท้องแล้ว กินยายัง เขาบอกเขาบอก ฮะเขาบอกเขาบอกเหล้าเหรอเออ ไอ้นุ่มจีนนุ่มจีน ใช่ไหมพี่กี้ นี่ไง
หาตำแหน่งจัดวางอยู่ครับผม อันนี้ก็เห็นของจริงครับของเห็น ก็เห็นก็เห็นจริงๆนะ
แล้วก็อ่าอีกสองคนตัวใหญ่ๆ กับตัวเล็กๆ ไม่ใช่ เพื่อนเพื่อนนอนอ ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ เมียโซ เมียโซกับใครนะ อ้าวเมียโซใหญ่ๆ อ๋อเจออะไร อันนั้นอ่ะไม่ได้เดี๋ยวสองคนนั้นอ่ะก็จะให้เริ่มไล่
เดี๋ยวจัดวางตัวนี้สามตัว ช้างต่อสองช้างป่าหนึ่งนะฮะอยู่ข้างหน้า
ยังไงคะลูกสาว เอาตรงไหนดีคะ
นะ
จริงๆตูดต้องเข้าข้างในถูกไหม
ก้อนหินของปลอมนะฮะ ก้อนหินปลอม อันนี้ของแท้ครับของแท้ ของแท้เครนยกขึ้นแน่นอน แท้ของแท้ อันนี้ช้างป่าครับตัวเล็กช้างป่าตัวเล็กตัวหนึ่งครับช้างป่า เห็นไหมไม่มีพรมนะฮะไม่มีที่วาง นะข้างล่างไม่มีที่วางนะ ส่วนตัวนั้นจะมีที่วางนะครับผมข้างหลังเป็นช้างป่าเข้าไปข้างในปุ๊บ ออกมาประตูฝั่งนี้ประตูเล็กๆตรง อ่าน้องผู้หญิงอยู่อะ พอเปิดประตูขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นช้างเลยป๊าบสามตัว สามตัวกำลังวิ่งเลยกำลังวิ่งต้อนเลยนี่ครับอ้าวเป็นยังไงล่ะ ก็มีป่าอย่างเงี้ยโอ้ย น่าดูมากน่าดูมากน่าชมน่าชม มีเวลามีโอกาสก็เรียนเชิญครับที่ โครงการโลกของช้างครับ Elephant World นะครับ Elephant World นะครับอันนี้เป็น อ่าอ่า Elephant Museum นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างนะครับผม น้านายเคยถ่ายด้านในแล้วนะครับ เคยถ่ายคลิปด้านในให้ชมแล้วนะครับ บางส่วนนะนะครับ นะก็ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวชมได้นะครับผม ปรับปรุงด้านในเยอะเลยครับผม ปรับปรุงด้านในเยอะมากๆเลยนะครับผม งบประมาณก็มหาศาลนะครับจาก สหพัฒน์พิบูลจำกัดนะครับที่มา support นะครับในการเนรมิต อาคารพิพิธภัณฑ์ช้าง นะครับ ที่ศูนย์โคชศึกษาโครงการโลกของช้างเนี่ยให้มีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็ให้มี เน้นความรู้ ที่แบบ มาแบบในยุคสมัยใหม่นะครับใช้ ระบบสามมิติมีด้านในมีฉายสามมิติด้วยนะครับเข้าไปนี่ก็เห็นช้างออกมาเลยเนี่ยโอ้อลังการมากครับอลังการมากนะครับ งบประมาณก็ค่อนข้างเยอะนะเยอะมากๆนะฮะงบประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับ มาเที่ยวหมู่บ้านช้าง นะฮะบ้านตะกลางนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับมาเที่ยวชมกัน เยอะๆนะครับ แขกนักท่องเที่ยวทุกท่านมาเยอะๆแล้วนะ มีรายได้ ช้างจะได้อยู่ดีมีอยู่ดีมีสุขนะครับ ครับอาคารพิพิธภัณฑ์ช้างนะครับสุรินทร์ Elephant Museum ครับนี่ พิพิธภัณฑ์ช้างนะครับผม นะฮะก็สำหรับท่านที่ชมคลิปนี้แล้ว นะครับมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมา เยี่ยมชม โครงการโลกของช้างนะครับที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาได้เลยเปิดบริการ ทำการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ มาให้กำลังใจได้นะครับมาชมได้นะครับ รับรองความอลังครับผมสำหรับในอาคารพิพิธภัณฑ์ช้างเนี่ย นะครับก็จะเปิด ให้เข้าชม แบบเป็นทางการ ประมาณเดือนสิงหาที่จะถึงนี้นะครับน่าจะเดือนสิงหานะครับตอนนี้ทางทีมช่างก็เร่งมากเลย นะครับอาจจะเดือนสิงหานี่น่าจะ ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม อย่างเป็นทางการนะครับผม ข้างในบอกได้เลยครับข้างในเนี่ย นะครับข้างในเนี่ยถ้าท่านใดที่เคยชมคลิปน้านายก่อนหน้านี้ที่เขากำลัง สร้างกำลังทำเนี่ย ผม บอกได้เลยว่า ประทับใจนะครับแล้วก็คุ้มค่ากับ ที่ท่านเสียเวลานะครับมา ชม หมู่บ้านช้างนะครับมาเยี่ยมโครงการโลกของช้างเรานะครับผม การออกแบบก็สวยงามนะครับการ นะครับ มาถ่ายรูปแต่ละมุมต่างๆก็สวยงามทีเดียวนะครับ นี่สวยๆเลยครับช้างเหาะได้ครับเมื่อตะกี้ครับสำหรับท่านที่ชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับกดไลค์กันคนละไลค์ครับเข้ามาชมแล้วท่านละหนึ่งไลค์นะครับท่านละหนึ่งไลค์ นะฮะกด Subscribe ด้วยนะครับท่านที่ยังไม่ได้ Subscribe กดติดตามช่องของน้านายนะครับผม นะกดติดตามด้วยนะครับผมนะครับ น้านายก็จะลงคลิป ต่างๆนะครับ ให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ คลิปบรรยากาศต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลงทุ่งไปนา หาปูหาปลาหาเห็ด นะฮะ เที่ยวชมในโครงการโลกของช้าง กับการท่องเที่ยวต่างๆครับน้านายก็จะลงคลิปให้ อ่า เอฟ ซี นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้าหลงๆมาชม คลิปของน้านายได้ชมกันนะครับผม ส่วนมากเนี่ยน่าจะหลงกันมาชมหรือเปล่าเนาะนะครับ อ่านะครับให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตนะครับอัปเดตอัปเดต นะครับให้ ได้ชมกันเรื่อยๆเนาะนะครับว่าหลังจากที่ยกขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว จานจัดวางข้างในนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามช่องน้านายเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวน้านายจะลงคลิปให้ดูอีกตอนหนึ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ชม เพียงแค่นี้ก่อนนะครับติดตามกันนะครับติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราจะได้เหาะแล้วนะ ตื่นเต้นไว้ก่อนเลยสองตัวเนี่ย ตื่นเต้นไว้ก่อนแล้วจะได้เหาะเหมือนกับ พี่เมื่อตะกี้อ่ะเมื่อตะกี้พี่ตัวใหญ่ไปก่อนแล้วต่อไปพี่ตัวรองแล้วก็ต่อไปน้องตัวเล็กนะฮะสามตัวนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมมาเที่ยวนะครับ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้นะครับพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์สุรินทร์ Elephant Museum แล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับอีกครั้งครับบ๊ายบาย